ต่อไปโยมก็จะได้ฟังรายการสนทนาภาษาธรรมะ
ค่ะสวัสดีค่ะหลวงพี่วันนี้หนูแต่งตัวสวยที่สุดเลยสวยไหมคะ
พระสิริมึงมามุ่นยังไงตอนหน้าพระพุทธเจ้านะไม่รู้จักกาลเทศะเสียเลยมึงนี่
หนูก็ว่าแล้วนั่นแหละมันอยากสวยผิดที่โดนบ้างแล้วพี่ใช่ค่ะหลวงพี่หนูก็ว่าแล้วมันอยากสวยผิดที่ให้มันโดนว่ามั้ง
เออไม่ต้องมาเยาะเย้ยพี่หรอกตอนนี้พี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาว่ากันหรอก
เออไม่ต้องไปว่ามันหรอกมันได้ช่วยงานเรามันก็ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนำก็ไม่เคยให้มันกินสักแก้วหนึ่ง ไม่เคยให้อะไรมันเลยแต่ก็ช่วยงานพระศาสนาได้ก็ขอบใจ ญาติโยมทั้งหลาย การคบเพื่อน ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเพราะเราจะได้ดีก็เพราะเพื่อนก็มี เราเสียก็เพราะเพื่อนก็มี เหมือนกับเราเลือกอาหารแหละอาหารที่เรากินทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่เลือกเราก็ตายไวเหมือนกันเป็นไขมันเป็นเบาหวานเป็นความดัน เราก็ต้องเลือกให้รู้ว่าอะไรพอเหมาะพอควรแก่เรา ตายเพราะอาหารได้เหมือนกัน แม้แต่อากาศเราก็ต้องเลือกหายใจตรงไหนที่ไม่บริสุทธิ์เราก็จะต้องเว้นเสีย ฉะนั้นวันนี้ก็พูดในเรื่องของธรรมะบุคคลผู้ที่อยู่รวมกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะให้สิริกัญญาและสิริมาริสาได้ช่วยกันอ่านให้ญาติโยมได้ฟัง
พระครูพิพัฒน์สารานิยธรรมหกหรือวิธีสร้างความสามัคคีหกประการมีความหมายและรายละเอียดดังต่อไปนี้ สามจุดหนึ่ง ความหมายสาราณียธรรมแปลว่าธรรมอันเป็นไปเพื่อความระลึกถึงกันและกันหมายถึงธรรมอันเป็นไปเพื่อเสริมสร้างความรู้สึกที่ดีให้เกิดขึ้นต่อกันจนก่อเกิดเป็นความสามัคคีมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันดังนั้นสาราณียธรรมก็คือวิธีสร้างความสามัคคีนั่นเองการที่หมู่คณะหรือสังคมได้เกิดความแตกแยกมีปัญหาวุ่นวายก็เป็นเพราะว่าคนในหมู่คณะหรือสังคมเหล่านั้นละเลยหลักธรรมเรื่องความสามัคคีจึงทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาคือขาดความรัก ขาดความเมตตาอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายกันเบียดเบียนและรังแกกันเห็นแก่ตัวถืออภิสิทธิ์อ้างอำนาจบาตรใหญ่และมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันต่างคนต่างก็ถือความคิดของตนเป็นใหญ่อยู่ตลอดเวลาถ้าหากทุกคนในสังคมเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันยอมรับในความแตกต่างของกันและกันเคารพในกฎกติกาเดียวกันรู้จักแบ่งปันช่วยเหลือกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันและรู้จักกันให้อภัยกันอยู่ตลอดเวลาสังคมของเราก็จะมีความอบอุ่นและน่าอยู่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขสิ่งดังกล่าวมานี้สามารถทำให้เกิดขึ้นได้โดยการเสริมสร้างความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในสังคมเรื่องของความสามัคคีนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึงหลักธรรมที่เป็นแนวทางในการเสริมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะในสังคม ไว้หกประการ จัดอยู่ในหมวดธรรมที่เรียกว่าสาราณียธรรมหกคนหลวงพี่สุธีคะให้พี่สิริกัญญาได้อ่านบ้างค่ะพี่หนูยืนหลับแล้วค่ะวันนี้เขาแต่งชุดใหม่สีเขียวสวย
เออ ให้สิริกัญญาอ่านบางสิริกัญญาก็อ่านเสียงดีเสียงเพราะเพราะใช้ได้ก็พอๆกันนั่นแหละ วันนี้มันแต่งตัวสวยไปเลย
หวัดดีค่ะหลวงพี่เมื่อกี้นี้ช่วยกันรุมว่าหนูนะคะแต่เวลาจะใช้งานแล้วพูดจาดีจังค่ะ พระพุทธองค์ตรัสถึงองค์ประกอบของสาราณียธรรมไว้หกประการ คือหนึ่ง เมตตากายกรรม ตั้งเมตตากายกรรมในเพื่อนพรหมจรรย์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หมายถึงสนับสนุนช่วยเหลือกันทางด้านกำลังกาย ด้วยการช่วยเหลือกิจธุระต่างๆของหมู่คณะด้วยความเต็มใจ เช่นช่วยถือสิ่งของ ช่วยทำความสะอาดที่อยู่อาศัย หาอาหารให้รับประทาน ซักเสื้อผ้าให้ แสดงอาการกิริยาสุภาพต่อกัน มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน เคารพนับถือกัน รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยกตนข่มท่าน มีสัมมาคารวะ ไม่ไปเบียดเบียน หรือใช้กำลังข่มเหงผู้อื่น ไม่ใช้กำลังในการแก้ไขปัญหา ทั้งต่อหน้า และลับหลังสอง เมตตาวจีกรรม ตั้งเมตตาวจีกรรมในเพื่อนพรหมจรรย์ ทั้งต่อหน้า และลับหลัง หมายถึง การพูดแต่สิ่งที่ดีงาม พูดกันด้วยความรักความปรารถนาดี รู้จักการพูดให้กำลังใจซึ่งกัน และกันในยามที่เพื่อนร่วมสังคมประสบกับความทุกข์ ความผิดหวัง หรือปัญหาต่างๆควรพูดแนะนำแต่สิ่งที่ดี แจ้งสิ่งที่เป็นประโยชน์สั่งอนแนะนำตักเตือนด้วยความหวังดี พูดอย่างใดก็ทำอย่างนั้น ไม่โกหกมดเท็จ กล่าววาจาสุภาพ ใช้วาจาที่แสดงความเคารพนับถือต่อกัน เจรจากันด้วยเหตุผล ด้วยติปัญญา ไม่ใช้โทสะเป็นตัวนำ พูดอย่างมีจิตสำนึกในผลประโยชน์สุขร่วมกันพูดจาสร้างสรรค์ หากไม่มีความสามารถที่จะพูดแนะนำอะไรใครได้ ก็ไม่ควรพูดซ้ำเติม หรือนำไปนินทาว่าร้าย หรือกล่าวร้ายเสียดสีประชดประชันกัน ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือลับหลัง ในเพื่อนพรหมจรรย์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หมายถึงการคิดดี มองกันในแง่ดี มีความหวังดี ปรารถนาดี มีความรักความเมตตาต่อกัน คิดทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่กัน คิดพิจารณาวินิจฉัย คิดวางแผนต่างๆโดยมุ่งทำให้เกิดประโยชน์สุขร่วมกัน ไม่คิดทำร้ายซึ่งกันและกัน ไม่คิดอิจฉาริษยา ไม่คิดอคติ ไม่คิดพยาบาท ไม่คิดผูกโกรธแค้นเคืองกัน รู้จักให้โอกาส และให้อภัยต่อกันอยู่เสมอ ทั้งต่อหน้า และลับหลังสี่สาทานโภคี ไม่หวงสิ่งของ ได้ของสิ่งใดมาโดยชอบธรรมก็แบ่งปันกัน หมายถึง ได้สิ่งใดมาก็รู้จักแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ แม้เป็นของเล็กน้อยก็ยินดีแจกจ่ายให้กับทุกคนได้มีส่วนร่วมใช้ ยกบริโภคทั่วกัน รู้จักแบ่งปันผลประโยชน์ต่อกันด้วยความชอบธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามอัตภาพ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันอยู่เสมอตามโอกาสอันควร รู้จักเฉลี่ยแจกจ่ายสงเคราะห์ เช่น บริจาคอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องไม้เครื่องมือ ตลอดจนวิทยาการความรู้ต่างๆให้แก่เพื่อนมนุษย์ รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันโดยไม่ทำลายระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมที่จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อมวลมนุษย์ มุ่งช่วยเหลือและบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณะ ไม่ตระหนี่ ไม่ขี้เหนียว ไม่โลภ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนฝ่ายเดียว ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร แม้จะมีช่องทางให้ทำได้ก็ตามห้าศีลสามัญญตา มีศีลบริสุทธิ์เสมอกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หมายถึงมีความประพฤติสุจริตดีงาม รักษาระเบียบวินัยของส่วนรวม ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของสังคมที่ตนเองอยู่ร่วม รู้จักเคารพในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ไม่ก้าวก่ายหน้าที่กัน ไม่บ้าอำนาจ หรือถือตนว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าผู้อื่น ไม่ถืออภิสิทธิ์ใดๆทั้งปวง ไม่ทำตนให้เป็นที่น่ารังเกียจ หรือเสื่อมเสียแก่หมู่คณะ ไม่ฝ่าฝืนมติ หรือหลักการของหมู่คณะอันจะก่อให้เกิดความหวาดระแวง ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ก่อความเดือดร้อนแก่สังคม ทั้งต่อหน้าและลับหลังหก ทิฏฐิสามัญญตา มีทิฏฐิดีงามเสมอกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หมายถึงมีความเห็นชอบร่วมกัน ในข้อที่เป็นหลักการสำคัญที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นสิ้นทุกข์หรือขจัดปัญหา ยึดถืออุดมคติ หลักแห่งความดีงาม หรือจุดหมายสูงสุดอันเดียวกันไม่ยึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ฝ่ายเดียว เมื่ออยู่ร่วมกันในสังคม ต้องรู้จักฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง ของสังคมโดยรวมบ้าง เมื่อความคิดเห็นของตัวเองแตกต่างจากคนหมู่มาก ก็ต้องหันมาพิจารณาดูตัวเอง ปรับมุมมอง ทัศนคติของตัวให้เข้ากับคนหมู่มาก เรียกว่ารู้จักแสวงหาจุดร่วม และสงวนไว้ซึ่งจุดต่าง ไม่สร้างข้อขัดแย้งโดยไม่มีเหตุผล ต้องมีความเข้าใจในเรื่องสิทธิ หน้าที่ และเสรีภาพของแต่ละบุคคล ทั้งต่อหน้า และลับหลัง ตัวอย่างเกี่ยวกับสาราณียธรรมที่มีมาในพระไตรปิฎกและอรรถกถา
ฉะนั้นโยม สังคมไหนบ้านไหนก็ตาม ถ้ามีความรักมีความสามัคคี นำเอาคำสอนพระเจ้าในสารานิยธรรมหกมาใช้เนี่ย บ้านนั้นเรือนนั้นก็จะมีความสุขมีความเจริญมีความร่มเย็น ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะโยมเจริญพร